สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขวัญใจรวยไว งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขชุดสองตัว สองหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม เลขเด่นในตาราง สอง ห้า เข้าสองตัวบน ลาภผลพูนทวีสิทธิ์หลวงพ่อเนื่อง งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่น สอง หก แปด เลขชุดสองตัว สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด แปดศูนย์ แปดสาม แปดเจ็ด เลขแปดทิศพิชิตความจน งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เลขเด่น สาม แปด เลขชุดสองตัว สามหนึ่งแปดหนึ่ง สามสองแปดสอง สามสี่แปดสี่ สามห้าแปดห้า สามหกแปดหก สามเจ็ดแปดเจ็ด สามเก้าแปดเก้า สามศูนย์แปดศูนย์ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม เลขชุดสองตัว ห้าสอง เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน สองห้าขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ